สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเงิน หนึ่งแสน ภายใน หนึ่ง วันนะครับ ในประเทศ Last City นะครับ จะมีทริคยังไง จะขายของอะไรนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไปไปดูกัน ก็สิ่งที่ผมจะหามาขายนะครับก็คือเหล็กแท่งนะครับในประเทศลานะ เหล็กแท่งหนึ่งอะราคาประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็จะหาเหล็กแท่งเนี่ยประมาณวันละพันแท่งนะ อ่า แต่ผมแต่ก่อนหน้านี้ผมมาหาไปแล้วนะครับ ประมาณ สามร้อย กว่าแท่งครับ เดี๋ยวขึ้นเลขให้ดูก็ได้หาไปเท่าไหร่เดี๋ยวหักลบไปเนี่ย อ่า แล้วผมก็จะหาเพิ่มให้มันครบพันแท่งนะครับ แล้วก็มาประกาศขายนะ เหล็กแท่งหนึ่งมันราคาร้อยหนึ่งนะ พันแท่งมันเก็บไม่นานนะครับ แป๊บเดียวมันก็ได้แล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะครับว่ามันหายังไง มันทำยังไงนะครับ ไปไปดูกัน นะครับ มาถึงเหล็กก็นะครับ ฟาร์ม ฟาร์มปกติไปเลยนะ ฟาร์มเสร็จไปโพโพเสร็จก็ไปเก็บตู้นะครับ ให้มันได้ หนึ่งพัน ก้อนนะ เอ้ย ให้ได้เหล็ก หนึ่งพัน แท่งนะ มันใช้เวลาไม่นานนะในการแบบจีอ่ะ จริงๆอ่ะ แถมได้ อี เอ็กซ์ พี ได้อะไรด้วยเนาะ ฟาร์มเหล็กไว้แล้วก็เอาไปขายประมาณช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นคนจะเล่นเยอะเนาะ แล้วก็จะแบบว่ายังไงอ่ะ เขาจะโพสรับซื้อกันอ่ะ สาเหตุที่ว่าทำเหล็กขายเนี่ยเพราะว่า มันใช้เยอะนะ แต่ทำเป็นไวเบเนียม ทำเป็น บัตรประกัน ทำบัตรเฟลอย่างเงี้ย เออ เหล็กมันใช้เยอะ แล้วคนก็รับเยอะแล้วบางทีเขารับบางทีเป็นพันแท่งเลย ครับ ถ้าเราดูดีเราขายให้คนที่รับเป็นพันแท่งเราก็จะแบบขายตุ่มเดียวออกอ่ะ อืม มันไวนะ แสนเดียวอ่ะ ดีกว่าฟาร์มสับปะรดอีก เพราะฟาร์มสับปะรดมันต้องเวียนไปเวียนมาใช่ไหม ฟาร์มงานขาวอ่ะ แต่นี่คือฟาร์มเก็บตู้ไว้ พอมีคนรับซื้อแล้วก็ไป trade ที่ตู้ได้เลยนะ ไว มันจะไวกว่า แล้วคนรับซื้อก็เยอะด้วยช่วงเย็น ช่วงกลางคืนเนี่ย ยิ่งมี story ยิ่งรับเยอะนะครับ โอเคทุกคนเก็บเสร็จแล้วก็ไปโพลปกตินะ ทุกอย่างเนี่ยปกติเหมือนเดิม ก็โพลไปแล้วก็ได้เหล็กก็ไปเก็บใส่ตู้เหมือนเดิมนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ก็คือนั่นแหละ เอาไปใส่ตู้ให้มาได้หนึ่งให้ได้หนึ่งพันแท่งนะ อ่า แล้วก็ค่อยโพสต์ขายนะครับ มันจะง่าย มันจะไวกว่าฟาร์มงานข่าว แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเพื่อขายนะ มันจะไวกว่าเพราะว่า เราเก็บของไว้ในตู้ไง เวลาเขารับซื้อเขาก็มาเอาที่ตู้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ได้เหล็กหนึ่งพันแท่งเลยแล้วกัน โอเคทุกคนเราก็ฟาร์มเหล็กครบหนึ่งพันแท่งแล้วนะ เห็นไหม นะครับ ขาดสองอันเองนะ แต่ว่าก็เอาของเก่าทบไป ครับ เดี๋ยวเรา จะตัดไปดูตอนที่ขายเลยนะ จะดูว่าขายออกไหมครับ ไปไปดูกันเลย
คนไหนขายเลขหนึ่งพันครับ
พี่ครับ เอ่อ เสื้อแดงครับ เสื้อแดง เสื้อแดงเสื้อแดง
อ่า โอเคครับเท่าไหร่พี่แสนหนึ่งไม่ได้พี่มานี่พี่มานี่ก่อน
อ่า
จ่ายตังค์ก่อนพี่เลขอะไร
ผมเหรอ ผมเลขสองหกเก้าครับ
เออผมสอบถามหน่อยดิ
หนึ่งแสน
คูเปอร์นี่จกปูนได้ไหมครับ
โอเค มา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 เอา น้องเลขอะไรน้องแวร์
เจ็ดหนึ่งสองครับ
รถรถคูเปอร์เนี่ยสามารถจกปูนได้ไหมครับ
เออคนคนใส่ชุด คนใส่ชุดสีแดงเขาบิดผมไปรอบหนึ่งแล้วอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์บัสเวอร์ไปเหรอ
<laughs>
เลขอะไรนะเจ็ดหนึ่งสองใช่ปะ
ก็ยังหนีตำรวจไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ครบแล้วน้องครบแล้วนะ
โอเคครับพี่มีทองแดงขายปะ
ทองแดงไม่มีไม่ได้ฟาร์มเลยครับ
แล้วทองอ่ะ
นั่นแหละเหมือนกันนะยังไม่ได้ฟาร์มเลย
โอเคพี่โอเคครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับพี่
โอเคทุกคนก็ขายไปเรียบร้อยนะหนึ่งแสนเข้ากระเป๋าเรียบร้อยนะครับ เหล็กหนึ่งพันแท่งนะ เป็นวิธีการหาเงินหนึ่งแสนภายในหนึ่งวันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย